สวัสดีค่ะ ร้านดีๆโฟนขอแนะนำวิธีการแกะถอดฝาหลังโทรศัพท์มือถือปุ่มกด เพื่อนำมาใส่ซิมไว้ใช้งานกันนะคะ มือถือที่นำมาแนะนำในวันนี้จะเป็นมือถือของยี่ห้อ AIS รุ่น T1 นะคะ ก่อนที่เราจะใส่ซิมนะคะ เราก็ต้องทำการแกะฝาหลังก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแกะให้เราสังเกตเครื่องนะคะว่ารอยงัดแงะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนค่ะ ก็ดูด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ขอบด้านข้างของตัวเครื่องค่ะว่าตำแหน่งงัดอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยรอยงัดจะอยู่ตรงมุมล่างขวานะคะ ด้านข้าง อันนี้เราเจอรอยงัดแล้วนะคะ เราก็ จับ มือถือให้กระชับเพื่อไม่ให้ มือถือมันเลื่อนหลุดนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ เล็บจากปลายนิ้วเนี่ยช่วยงัดมันนิดนึงออกแรงนิดเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะแยกออกจากกันละ เราก็จะเห็นรอยแยก เราก็ค่อยๆงัด รอยตามรอยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เบาๆ ถ้ากลัวมือถือเป็นรอยก็ใช้ผ้าช่วยได้นะคะ แกะมาแล้วค่ะ ก็จะเจอฝา ด้านในเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งช่องใส่ซิมไมโครนะคะ ไซส์กลางค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมซิมสำหรับใส่กันเลยนะคะ ซิมที่เราซื้อมาเนี่ยหรือว่าซิมที่มากับเครื่องนะคะ มันจะเป็นซิม 3 in 1 มันจะมีรอยหักให้ 3 ชิ้นนะคะ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นซิมไซส์กลางขนาดไมโครค่ะ เราก็หักซิมนะคะไซส์กลาง ก่อนนำมาใส่เนี่ยให้เราสังเกตตรงรอยตัดซิมตรงนี้ด้านข้างเนี่ยค่ะ เพื่อจะได้หาตำแหน่งที่เราจะวางซิมลงไป จับเครื่องขึ้นมาค่ะ แล้วก็ดูตำแหน่งรอยตัดซิมว่าอยู่มุมไหนนะคะ พลิกมาด้านนี้แล้วก็เลื่อนตัวล็อกซิมลงมาด้านล่างแล้วเปิดฝาขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะให้เราวางซิมตรงตำแหน่งรอย ตรงนี้ค่ะ วางเข้าไปประกบที่ขาซิมกับขั้วทองเหลืองของซิมนะคะ พอเราวางพอดีแล้วเนี่ยก็ประกบฝาเข้าไปค่ะ แล้วก็เลื่อนล็อกไปข้างบนนิดนึง ทีนี้ให้สังเกตว่าตรงปลายด้านล่างซิมเนี่ยมันชิดเสมอขอบไหมนะคะ ถ้ามันไม่เสมอก็ให้เลื่อนมันมานิดนึง จับให้มันเข้าที่นิดนึงค่ะ จากนั้นพอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ประกอบฝาหลังคืนกลับไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อให้เราพร้อมสำหรับใช้งาน ประกบฝาหลังกลับคืนเข้าไปนะคะ วางประกบไปธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆกดตามสลักรอยเข้าไปค่ะ มันก็จะเข้าที่ละ ก็จะพร้อมใช้งานแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ การใส่ซิมโทรศัพท์มือถือปุ่มกดพร้อมใช้งานเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ